กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพทุกท่านนะคะพ้อกันมื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงหมอลำคือเก่านะคะพี่น้อง ต้องยอมรับนะคะว่าสำหรับวงหมอลำในประเทศไทยนี่มีหลายวงที่น่าสนใจพี่น้องนะคะแต่ว่าสำหรับมื้อนี้นะคะเฮาสิมาขอนำเสนอเรื่องราวความเป็นมาของคณะหมอลำเพลินที่ถือได้ว่าตอนนี้นะคะกระแสกำลังมาแฮงเลย นั่นก็คือคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะซึ่งบริหารงานโดยบอสโจยมนิลนามวงศานะคะผู้บริหารสมองเพชรนี่แหละพี่น้อง เริ่มต้นนะคะคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ถือได้ว่าเป็นวงหมอลำที่ตั้งอยู่บ้านแพงนะคะตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เป็นหมอลำชื่อดังมาตั้งแต่สมัยอดีตจนว่ามาถึงปัจจุบัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนี้หลายสมัยนำกันพี่น้องนะคะ อ่าซึ่งถือได้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็นวงหมอลำที่มีท่วงทำนองในการลำเป็นทำนองลำเพลิน แต่ว่าทางผู้บริหารนะคะบอสโจยมนิลซึ่งเป็นผู้บริหารในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการปรับนะคะปรับให้เข้ากับยุคกับสมัยมาโดยตลอดนะคะจนว่าเป็นวงหมอลำที่ได้รับการต้อนรับนะคะได้กระแสตอบรับจากแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำนี่อย่างล้นหลามในปัจจุบันซึ่งจุดเริ่มต้นนะคะก่อนที่สิมาเป็นวงหมอลำชื่อดังนะคะเริ่มต้นจากการเดินทางมาพบกันของคุณแม่สุภาพกับคุณพ่อสงกรานต์นามวงศา คุณแม่สุภาพนะคะเพิ่นได้มาฝึกลำอยู่กับคุณพ่ออ่อนตาเจ้าของวงหมอลำชื่อดังในอดีตคือวงพัฒนาลำเพลิน แล้วก็คุณแม่สุภาพนะคะได้ฝึกลำจนลำได้แล้วก็ได้แสดงเป็นนางเอกอยู่กับวง อยู่มามื้อหนึ่งคุณแม่สุภาพได้ไปพบรักกับตลกหน้าตาดีนั่นก็คือคุณพ่อสงกรานต์นามวงศา ทั้งคู่นะคะก็ตกลงพบรักกันจนว่าได้แต่งงานอยู่กันฉันสามีภรรยา อยู่มามื้อหนึ่งคุณพ่ออ่อนตานะคะซึ่งเป็นเจ้าของวงหมอลำ พัฒนาลำเพลินนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงนะคะซึ่งก็บ่มีผู้ใดที่สิสืบแทนต่อนะคะสืบสานต่อวงหมอลำพัฒนาลำเพลินนะคะก็เลยได้ยุบลงเหลือไว้เป็นเพียงตำนานนะคะที่กล่าวขานมาจนถึงปัจจุบันนี้ เมื่อวงพัฒนาลำเพลินยุบลงนะคะคุณแม่สุภาพกับคุณพ่อสงกรานต์ก็เลยได้กลับมาอยู่ที่บ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ทางคุณพ่อนะคะเพิ่นก็เลยมีความคิดว่าสิเฮ็ดวงนะคะ ด้วยเลือดของความเป็นศิลปินสูง คุณพ่อสงกรานต์ก็เลยได้มีการชวนคุณแม่สุภาพนี่ล่ะเฮ็ดวง ทางคุณแม่สุภาพเพิ่นก็เลยได้แต่คิดว่ามันสิเป็นไปได้บ่นะคะ มันบ่แม่นเรื่องง่าย แต่ทางคุณพ่อสงกรานต์นะคะ เพิ่นก็ยืนยันว่าสิเฮ็ดวงนะคะ ทั้งคู่นะคะก็เลยได้ตัดสินใจตกลงเฮ็ดวง อ่า จนว่าได้ชื่อว่าวงคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะพี่น้อง เริ่มต้นนะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งมีพ่อสงกรานต์และก็แม่สุภาพนามวงศา ด้วยความที่ท่านทั้งสองนะคะเคยเป็นนักแสดงนำของวงหมอลำชื่อดังนะคะ คณะออนตาพัฒนาลำเพลินนี่ล่ะ วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเริ่มต้นจากการมีสมาชิกเพียง สี่สิบถึงห้าสิบ คน อุปกรณ์การแสดงก็ใส่แค่รถหกล้อเพียงคันเดียวนะคะ เมื่อมาตั้งวงก็มีอุปสรรคมากมาย ทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก็ทำท่าสิยุบบ้างบ่ยุบบ้างนะคะ ด้วยความที่มีเลือดศิลปินและก็ลูกน้องที่มีอยู่นะคะ มาอยู่นำหลายชีวิตนำกัน ถ้ายุบนะคะก็บ่มีรายได้เสริมลูกน้อง ลูกน้องก็ตกงาน คุณพ่อสงกรานต์กับคุณแม่สุภาพก็เลยสู้ต่อนะคะบ่ยุบวง จนว่าได้มีชื่อเสียง จนเวลาผ่านไปสิบปีพี่น้องนะคะทำงานสั่งสมชื่อเสียง จนมีผู้ชมเริ่มติดตาม เคยได้รับรางวัลพระราชทานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และก็โล่เกียรติยศปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และก็ได้รับเกียรติร่วมแสดงเป็นวงหมอลำหลักของเรื่อง นั่นก็คือดาวจรัสฟ้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเผยแพร่ทางช่องสาม วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงดำเนินการแสดงมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เลยได้ส่งไม้ต่อนะคะ ให้กับทายาทคนสุดท้อง นั่นก็คือนายยมนินทร์นามวงศา เขามาดูแลสืบสานต่อ จากทายาทคนสุดท้องนะคะ โจยมนินทร์นามวงศา เริ่มต้นจากการซอยงานที่บ้านด้วยการเฮ็ดหน้าที่เป็นแดนเซอร์ในวัย สิบหก ปี จากนั้นนะคะก็ขึ้นแท่นเป็นนักร้อง ซึ่งก็มีอัลบั้มรักต่างวัยเป็นของเจ้าของในวัย ยี่สิบ ปี จนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งหัวหน้าวงหมอลำที่ดังที่สุดของยุคนี้สำหรับหนุ่มมาดโกโจยมนินทร์นามวงศาที่ได้รับมรดกตกทอดนะคะด้านวัฒนธรรมอีสานจากคุณพ่อสงกรานต์และก็คุณแม่สุภาพนามวงศาให้มาบริหารวงหมอลำชื่อดังสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนาะค่ะ ซึ่งคณะหมอลำวงนี้เคยฝากฝีมือด้านการแสดงในละครเรื่องดาวจรัสฟ้า ซึ่งผลิตโดยบริษัท ฮูแอนด์ฮู จำกัด นักแสดงนำก็คือพรชิตาณสงขลา ทฤษฎีสหัสวงศ์นะคะ อัชชานามปาน และก็ฝนธนสุนทร ทางช่องสามนะคะพี่น้อง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ผ่านมา แล้วก็สำหรับโจยมนิลนามวงศานะคะเพิ่นกะหมายมั่นปั้นมือที่สิพาวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ เตรียมส่งพระนางหมอลำนะคะที่มีความสามารถ มาประดับวงการหมอลำทั้งร้องทั้งลำให้ถูกใจคนเบิงนะคะ ซึ่งหนุ่มโจนะคะเพิ่นเผยความรู้สึกว่า สำหรับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเฮาตั้งใจมากครับที่สิสร้างนักร้องหมอลำให้มีชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างให้มากขึ้นแล้วก็อยากสืบทอดหมอลำเพลินสืบสานวัฒนธรรมหมอลำเพลินไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังๆสืบไปครับซึ่งตอนนี้นะคะเฮาก็เตรียมพร้อมที่สิผลักดันน้องๆที่มีความสามารถทั้งร้องทั้งรำให้ถูกใจคนเบิงให้หลายที่สุดซึ่งเฮาก็มีอยู่หลายคนนำกันนะคะที่คาดว่าสิสามารถเข้าไปนั่งอยู่ในใจคนเบิงได้บ่ยากนะคะหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องถือได้ว่าเป็นอีกวงหมอลำวงหนึ่งที่มีการพัฒนานะคะบ่เคยหยุดการพัฒนา ด้วยความที่ว่าหนุ่มโจยมนิลนะคะเพิ่นเป็นผู้บริหารสมองเพชรนะคะเพิ่นก็ได้มีการปรับปรุง วงหมอลำของเพิ่นนี่ล่ะให้เข้ากับยุคกับสมัยนะคะบ่เป็นวงหมอลำที่บ่ล้าสมัยจนว่าสามารถเข้าไปนั่งในใจของแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำได้บ่ยากสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งนอกจากสิเป็นวงหมอลำวงใหญ่แล้วนะคะทางด้านผู้บริหารโจยมนิลนะคะเพิ่นก็มีหลายโปรเจกต์นำกันบ่ว่าสิเป็นในรูปแบบของรถแห่เต้ยเสดิร์ดนะคะหรือว่าสิเป็นสาวน้อยเข้าผับจังซี่นะคะพี่น้องเฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเข้าถึงแฟนคลับแฟนเพลงได้หลายขึ้นนะคะพี่น้องซึ่งสำหรับศิลปินนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นแม่เหล็กของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็มีนำกันหลายคนพี่น้องนะคะบ่ว่าสิเป็นนางเอกก้อยชารินีนะคะนางเอกหุ่นบาร์บี้นี่ล่ะพี่น้องนะคะเพิ่นก็มีความน่ารักแล้วก็การร้องการรำของเพิ่นก็ถือว่าสุดยอดอีหลีสำหรับนางเอกก้อยชารินีนะคะหรือว่าสิเป็นทางด้านของพระเอกเขมนะคะอ่าหรือว่าพระเอกวัดศิวดลจังซี่นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือได้ว่ากระแสมาแฮงสุดๆพี่น้องนะคะเมื่อได้อ่าเรียกว่าสาวน้อยมหัศจรรย์คนใหม่นะคะเป็นอ่าน้องใหม่คนสุดท้องนี่ล่ะเขามาประดับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งนะคะสาวน้อยมหัศจรรย์จากลูกหลานชาวศรีสะเกษนะคะพี่น้อง สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะหลังจากที่ได้มาขึ้นกับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก็เรียกได้ว่าชีวิตของน้องนี้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะจากคนที่ บ่มีผู้ใดหูจักนะคะกลายเป็นตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่ แฟนคลับแฟนเพลงทั่วประเทศรู้จักแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งถือได้ว่าหลังจากที่ได้มาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้กับวงการหมอลำหลายอีหลีพี่น้องนะคะบ่ว่าสิเป็นติด แฮชแท็ก หนึ่งในมาแรง YouTube ประเทศไทยหรือว่าซิงเกิลใหม่ของน้องนะคะนั่นก็คือหอบฝันมาหลังฮ้าน หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลออกมานะคะในเวลาบ่ถึงมือพี่น้องนะคะสิบเก้าชั่วโมงกว่าๆนี่ก็มียอดเอ่อชมนะคะถึงหนึ่งล้านนะคะก็เรียกได้ว่าน้องได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้กับวงการหมอลำนะคะสำหรับผลงานต่อไปของน้องนะคะเฮาก็ต้องรอติดตามแล้วก็รอสนับสนุนนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เฮาได้นำเสนอในมื้อนี้เนาะค่ะสำหรับผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเว้ามาจามาพูดคุยกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพ้อกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ